มาเลยครับนี่มาเล่นเกม ครับแม่มา IP เซิร์ฟครับ IP เซิร์ฟ นี่พิมพ์เลย แล้วนี่เลย ถ้ายังไม่เขียนเสร็จก็ตอบไปครับ มา เริ่ม นี่จะมีรีวิวเซิร์ฟไทยนะครับ แนวสร้างบ้าน PVP
อ๋อเข้าใจแล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้ว ทาซาน อ๋อ เข้าใจแล้ว
ไม่ไม่ไม่ ฉันเจน
ไม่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 
ไม่ไม่ เจน ทาซาน เจน
เจน
ใช่เลย
เลตัน
ขอร้องโปรดช่วยฉันทีพาฉันกลับแคมป์หน่อย
มาเร็ววิวไปนี่กันครับ นี่ไปหนึ่งเน็ตไม่โหลด ใช่ไหมครับ ขอจัดการ แหลกชิบหาย เดี๋ยวนะครับผมแหลกเดี๋ยวผมขอตัดคลิปก่อน มาต่อนะครับ อันนี้ดูสปาม นี่สารา เมื่อกี้ใส่คลิปไปแป๊บหนึ่งครับ มาดูตอน นี่ไปดูกฎก่อน กับยศอยู่ที่เดียวกันนะครับ นี่ กฎ ข้อหนึ่ง อะไรวะเนี่ย ห้ามขอยศ OP ขออะไรต่างๆ ข้อ2ห้ามใช้คำหยาบ มากไปในช่องแชท ข้อ3ห้ามโปรโมทเซิร์ฟอื่นหรือชักชวนไปเซิร์ฟอื่น ห้ามใช้โปรแกรมช่วยเล่นม็อบอะไรต่างๆห้ามข้อ5ห้ามก่อกวนผู้เล่นโอเคต่อไปข้อ6 ห้าม GOB หรือบินนะครับใน PVP แล้วก็อะไรอีกไงไม่รู้และกิจกรรมห้ามเลย ห้ามแอบอ้างเป็นแอดมิน เรามา ห้าม TP หาแอดมิน ห้ามดึงแอดมิน แล้วดึงได้ไงวะ ห้ามดึงคนไปฆ่า ห้ามดึงคนตกโลกมา ห้ามขาย ID ห้ามขายรหัส ได้แล้ว ต่อมายศนะครับ มายศรีบเลย ต่อไป VP 50 to money VP บวก5 90 to money ที่เหลือมาดูเองนะครับ อันนี้อะไร คิดต่อ ติดต่อแอดยาแอดมินใหญ่ ไม่รับแอดมิน ไม่รับสตาฟ เข้าใจนะคะ จุ๊บจิ๊บ ช่างเถอะ มาต่อไปของฟรีครับ
มันเดินกลับนะวันนี้มันกลับไปคนเดียว พอใส่ก็แล้วแต่
เนี่ยของฟรี
เดินกลับไป
นี่ map ไม่โหลด map ไม่โหลด นี่มีของเพียบ ก็เขาอยู่ข้างนั้นนะครับ นี่ ยาไม่ใช่ของฟรีครับ นี่อันนี้มีเป็นพัน
บอกว่ามันบอกว่ามันอยู่กับจุ้ยไว้ มันไม่สนใจเลยเด็กกับ มันอาจจะมีพวกใหม่แล้วก็ได้
ต่อไปก็ที่เป็นแมปเซิร์ฟครับ มาไปดูกัน นี่นี้ PVP มี3 PVP 1มี ต่อไปก็แบบสร้างบ้าน อันนี้กิจกรรม มีแค่ไอ้สีม่วง นี่ผมก็มารีวิวแค่นี้นะครับ ใครที่ อยากเจอผมก็มาเล่นเฟิร์มนี้กันด้วย นะครับผมจะบอก IP ไว้ใต้คลิป กดปิดฉากกด skin เท่ๆไว้กัน
แล้วแม่มันก็ต้องไปทำงานแต่เช้า
skin เท่ๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ จิ๊งจิ๊งจิ๊ง ไปละ เย้